สวัสดี ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมช่อง ภูมิพยงค์พระเครื่องเรื่องน่ารู้ครับ วันนี้ ผมนำเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับมาให้ ท่านผู้ที่สนใจรับชมครับ องค์นี้เป็นพระที่ดูง่ายครับพิจารณาง่าย อีกหนึ่งองค์ธรรมชาติ มากๆครับ พื้นผิวต่างๆยังสมบูรณ์อยู่เดี๋ยวผม แกะให้ท่าน ชม ครับโอเค ครับ อย่างเหรียญเจ้าสัวองค์นี้ที่ผมนำมาให้ ทุกท่านรับชมนะฮะ จะเห็นธรรมชาติทุกมิติของ เหรียญเจ้าสัวเลยนะครับ ว่า เป็นอย่างไร มีธรรมชาติ ทั้งดินพอกเนี่ยที่เคาะไม่หมดเพราะเขาเกาะแน่น เกาะแน่น ในองค์พระ แล้วก็ ตะกันเผาไหม้ ตะกันเผาไหม้ชั้นบนสุด ก็คือจากจากดินพอกเสร็จ ก็จะเป็นตะกันเผาไหม้แล้วจะเป็นสาแดง แล้วก็จะเป็นกระแสโลหะ เนี่ย เวลาเราจะพิจารณา พระหล่อเนี่ย แล้วก็ร่องรอยเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆในที่ ใช้ในยุคนั้น ครับ หลักๆเนี่ยผมจะ พิจารณา ประมาณนี้ เราจะซูมให้ชมครับ ดินเบ้าต่างๆ ตะกันเผาไหม้ชั้นบนแล้วก็จะมี สาแดงและ กระแสโลหะ ครับ อันองค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดง ตรงนี้จะมีเนี่ยธรรมชาติของพระหล่อนะเขาจะมี เม็ดหูดเนี่ยเกิดจากเนี่ยเม็ดหูดเนี่ยตรงใต้คางเนี่ยก็เป็นเม็ดหูดก็เป็นฟองอากาศ ก็คือเกิดจากชโลมน้ำขี้วัวตอนทาน้ำขี้วัวเพื่อเป็นผนังของ ของแม่พิมพ์เวลาสำรอกเทียนออกมาเนี่ย จะทำให้ยึด โครงผนังไว้ ให้แข็งแรงเป็น ภูมิปัญญาของคนในอดีตนะครับการทาน้ำขี้วัวผสมขี้วัวกองผสมพวก พวกดินจอมปลวกพวกอะไรที่ที่ไปเคลือบก่อนไปเคลือบหุ่นเทียนก่อน เพื่อให้เกิดความแข็งแรงของโพรงเวลาสำรอกเทียนออกมา เวลาเทโลหะไปปะทุเนี่ย เกิดการปะทุข้างในเนี่ย ก็จะทำให้แม่พิมพ์นั้นเขาคงทนแข็งแรงขึ้นครับเป็นภูมิปัญญาของ ของบรรพบุรุษเราในอดีตครับ เวลาทาน้ำขี้วัวก็จะเกิด เม็ด เป็นรูปเป็นฟองอากาศภายในน้ำน้ำขี้วัวแต่มองไม่เห็นเพราะมันทึบถูกไหม ทึบมองเห็นที่จริงเขาก็ไม่อยากให้เกิดแบบนี้เม็ดพวกนี้เขาไม่อยากให้เกิดหรอกเขาอยากให้เกิดพิมพ์ทั้งหมดนั่นแหละที่เขาแกะขึ้นมาเขาอยากให้เกิดทั้งหมด แต่ในบางองค์มันเป็นไปได้เหมือนเหรียญจอบเล็กของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะฮะที่เม็ดหูจะเต็มซอกลึกเลย ตามซอกตามลึกที่ไล่ไล่ออกไปหมดจะเห็นเยอะ เนี่ยอย่างองค์นี้จะเห็นหนึ่งเม็ดสองเม็ดแล้วก็ตรง บริเวณ ใต้จมูกตรงลำคอท่านอาจจะมี เกินตรงเนี้ย เวลาสำรอกเทียนมาก็จะเป็นโพรง เมื่อเทโลหะกลับไปทดแทนก็จะไปแทนโพรงที่เกิดก็จะกลายเป็นเม็ดพวกนี้แหละฮะเป็นเรื่องปกติเบสิกของ พระหล่อนะครับให้ท่าน จดจำ มีรอยจานของหลวงปู่ รอยจานตัวนี้จะเป็นของหลวงปู่เพิ่มครับผม ค่อยซูมให้ชม โอเคครับมา อย่าไปเป็นองค์ครูได้เลยนะครับเผื่อไปจะเจอนี่คือดิน ดินพอกของ พระของหลวงปู่บุญเนี่ย ลักษณะเป็นแบบเนี้ยเป็นเหมือน ดินผสมทราย ออกสีเทาๆดำๆเนี่ยแบบนี้เลย นี่เขาเกาะแน่นนะแคะ ถ้าแคะนี่คือเสียผิวเลยถ้าแคะนี่ก็จะเป็น ติดออกมาแบบ อาจจะแซะไปโดนผิวเดิมเลยเนี่ยเพราะว่าเขาติดแน่นเห็นแบบนี้เขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นการรวยนะ อ่าเพราะว่ามันจะมีพระแบบ ทำดินเบ้าถือเอากาวไปผสม ผสมแล้วมาอ่ามา ใส่ตาม หลุม ตามหลุมหลวงพ่อเงินนี่เคยเห็นอยู่ เอามาอุดตามหลุมแต่วิธีที่จะทำเช็คได้คือแช่แอลกอฮอล์ เพราะกาวมันจะแพ้แอลกอฮอล์ เวลาแช่ไปปุ๊บถ้าตรงไหนเป็นกาวมันจะเกิดปฏิกิริยาเปลี่ยนแปลงรูปแบบทันที นี่คือ สูตรลับนะครับสูตรลับของการเช็ค พวกเบ้าพวกอะไรที่ทำเลียนแบบมาเนี่ยที่ผมบอกคือตะกันเผาไหม้นะสีดำๆนะ พอเลยชั้นของดินพอกไปแล้วก็จะเป็นตะกันสีดำๆใช่ไหมเนี่ยตามซอกตามแขนนะที่ยังเห็นอยู่นะ อ่า นะฮะ พอถัดจาก ตะกันทำไมก็จะเป็นสาแดงใช่ไหมเนี่ยสาแดง ม่วงๆเนี่ย ลักษณะคล้ายกับสาแดงทองเหลืองนั่นแหละคล้ายๆกัน ครับ พระเขาจะพิมพ์เขาจะลึก รอยเชื่อมนะฮะ เขาจะ ตะไบถูก่อน ถูแต่งเสร็จแล้วเขาก็มาเชื่อม องค์ห่วงในตัวก็มีนะฮะแบบแบบหลวงพ่อเงินจอบเล็ก ห่วงในตัวเลยมีครับแต่พบเจอน้อย อาจจะด้วยทำห่วงเล็กการที่หล่อขึ้นมาแล้วทำให้ติดห่วงมาเนี่ยมันน้ำโลหะเดินไม่ถึงอาจจะทำให้ หล่อไม่ค่อยติดก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนมาใช้วิธีการเชื่อมอาจจะเป็นลักษณะนี้ฮะเพราะว่า เห็นมีการทำแบบมีห่วงด้วยมีห่วงในตัวด้วย นะฮะ แล้วก็มาดูกระแสโลหะเก่า กระแสโลหะที่เก่าจริงๆเนี่ย พระ เครื่องเนี่ยเกือบร้อยปีแล้วแปดสิบปีแล้วนะดูกระแสโลหะ เนี่ยฮะ ท่านดูกระแสโลหะพระหล่อเถอะดูไม่ยากหรอกครับเนี่ย ท่านจะเห็นธรรมชาติต่างๆ ท่านจะเห็นธรรมชาติต่างๆครับ ธรรมชาติเขาไม่หลอกใครหรอกครับ มันมีเพียงคำพูดของคนเนี่ยที่ สอนกันผิดๆเนี่ย สอนกันให้เข้าใจผิดเนี่ยนี่แหละที่มันทำให้คนหลงทางกันอยู่ ท่านเนี่ยท่านดูกระแสโลหะนี่นี่เป็น เนื้อทองแดงครับ ผมเคยแต่ผมขายไปแล้วองค์ศึกศึก ศึกมีการผสมของทองคำด้วยนะ องค์ศึกศึก เราเคยขายไปแล้ว เขาไม่ได้จะเป็นทองแดงอย่างเดียวหรอกเขาก็ผสมพวกมวลสารต่างๆลงไปด้วยอย่าง โลหะทองคำอะไรพวกนี้ มี เพราะผมเคยขายไป องค์ศึกๆก่อนๆเดี๋ยวก็จะเห็นทองคำบางทีเขา เป็นเม็ดเหมือนหัว ไม่ขีดเลยคือเขาหลอมไม่หมดหลอมแบบ ยังไม่หมดนะฮะยังเห็นขนาดนั้นเลย ให้ท่านมองกระแสที่ผมให้ชมเผื่อไปเจอเจอครับ อาจจะหาชมยากสักนิดนึงตัวจริงเนี่ย ดินพอกไหมเนี่ยท่านท่านดูธรรมชาติของดินพอกของหลวงปู่ เขาจะเหมือนพวกดินละเอียดผสมทรายอ่ะ ทรายมันเล็กๆเม็ดทรายละเอียดเลยนะ เนี่ยดูกระแสท่านดูกระแสนะ กระแสโลหะ มันมีในพระแท้เท่านั้นครับ นี่ อ่าเนี่ยเม็ดเม็ดฟองอากาศที่ ตอนทาน้ำขี้วัวเสร็จแล้วก็เทโลหะไปทดแทนก็จะกลายเป็น เนื้อเกินตรงมาตรงเนี้ยเป็นธรรมชาติครับเป็นธรรมชาติของ พระหล่อโบราณครับ อ่าเนี่ย เป็นเม็ดฟองอากาศถึงเวลาสำรอกเทียนออกแล้วก็เทโลหะเข้าไปทดแทน ครับในแค่นี้ผมก็เชื่อว่าพวกท่านดูเหรียญเจ้าสัวเป็นแล้วนะครับ ในเนื้อทองแดงเนี่ยดูจะดูให้ดูรอยจานของหลวงปู่ หลวงปู่เพิ่ม เนี่ย จานบางๆจานด้วยความมั่นใจ ดูความเก่าของรอย ตะไบ เนี่ยที่ติดตาม การแต่งหล่อเสร็จเขาก็มาแต่ง เก็บงาน รุ่นนี้เขาทำสวยครับถ้าไม่สวยเนี่ยผม ผมแปลกผมจะมองว่าเอะใจละรุ่นนี้เขาจะทำสวยจากฝีมือศิลป์ช่างเขาเนี่ยเหมือนกับเป็นแบบ พระที่ มียศมีศักดิ์ สร้างเขาจะสร้างแบบ เหมือน เหมือน จ้างช่างที่ มีความรู้มากในยุคนั้นสร้างนะครับ เหรียญเหรียญเนี่ยเจ้าสัวเนี่ยให้สังเกตตรงนี้ อ่าครับผมโอเคครับ ก็สิบเอ็ดนาทีรบกวนเวลาท่านเยอะก็เดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปมาเสริมเพิ่มเติมความรู้สำหรับท่านที่สนใจเหรียญเจ้าสัววัดกลางบางแก้วนะครับอ่าองค์นี้แท้แน่นอนนะครับแท้แน่นอน ให้ท่านเป็นองค์ครูได้เลยครับผมสวัสดีครับ